นี้พรรคประชาชนมีประชุมสสนัดพิเศษนะคะ วาระก็คือช่วยคนอื่นตั้งรัฐบาล วันนี้เรายังไม่มีมติใดๆนะคะ แต่คิดว่ามันคงมีหลายๆคำถามที่ค้างคาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำไมต้องเลือกพรรคเพื่อไทยทำไมต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยไม่เลือกได้ไหมทำไมไม่เรียกร้องให้ยุบสภาทำไมไม่ร่วมรัฐบาลไม่กลัวโดนหลอกหรอแล้วเรื่องสุชาติจะเอายังไง เริ่มต้นแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เราไม่มีรัฐบาลตัวจริง เพราะว่าคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยอำนาจก็เลยกลับมาอยู่ที่สภา ต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คำถามแรกก็คืออะไรดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ ปัญหาใหญ่ๆในประเทศตอนนี้มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องชายแดนที่ยังแก้ไม่ตก อันดับสองคือเรื่องภาษีทรัมป์อันดับสามคือปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรัง และทั้งสามปัญหานี้ต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรมสูงมาก ในการที่จะมาแก้ไขปัญหา ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราจะสามารถแก้ไขปัญหาชายแดนไทยเขมรได้หรือไม่ ต้องยอมรับกันตรงๆก่อนว่าส่วนหนึ่งที่ปัญหาชายแดนมันลุกลามบานปลายคน